ไทยจ่ายเงินเยียวยา 5000 บาทต่อเดือน แล้วแคนาดาจ่ายเท่าไหร่ ไปหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวิถีคนไกลบ้าน พูดคุยแบ่งปันเรื่องราวน่าประทับใจตามประสาคนไกลบ้านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการจ่ายเงินเยียวยานะฮะระหว่างการจ่ายเงินเยียวยาของรัฐบาลไทยที่จ่ายเงินเยียวยา 5000 บาทต่อเดือนกับรัฐบาลแคนาดานะครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่ารัฐบาลแคนาดานะฮะช่วยเหลือเงินเยียวยาอยู่ที่ 500 เหรียญแคนาดาต่อสัปดาห์นะฮะฟังดีๆนะครับ ต่อสัปดาห์หรือ 2,000 เหรียญต่อเดือนนั่นเองนะครับ คิดเป็นเงินไทยเฉลี่ยเป็นเงินไทยนะครับ ณวันนี้อยู่ที่ 23 1 เหรียญแคนาดาอยู่ที่ 23 บาทไทยนะครับ ก็ตกเดือนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 45,500 บาทนั่นเองครับ รัฐบาลแคนาดานะครับมี การจ่ายเงินเยียวยาหรือว่าช่วยเหลือเงินเยียวยาจากวิกฤตโควิด 2019 เนี่ยนะครับอยู่ 2 หน่วยงานด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงหน่วยงานแรกนะครับ หน่วยงานแรกเรียกว่าประกันสังคมนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นassurance chômage นะครับ คนที่นี่เขาจะเรียกว่า chômage นะฮะ สำหรับคนเคเบกนะครับจะเรียกว่า chômage แต่ว่าถ้าเป็น คนไทยที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่นะครับเขาจะเรียกว่าเงินคนว่างงานนั่นเองนะครับ <laughs> หน่วยงานแรกเนี่ยประกันสังคมนะครับเขาจ่ายเงินเยียวยาจากสภาวะโควิด 2019 เนี่ยตามรายได้ต่อเดือนที่เราได้นะครับ แล้วก็หน่วยงานที่2นะครับก็คือหน่วยงานที่เรียกว่าหน่วยงานรับผิดชอบสภาวะฉุกเฉินของแคนาดานะครับหรือเรียกว่าหน่วยงาน Canada Emergency Response นี่แหละครับถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสก็จะเรียกว่าUrgence Revenu du Canada นะครับเรามาดูนะครับเงื่อนไขของหน่วยงานที่2นะครับหน่วยงานที่2เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะจ่ายเงินเยียวยาให้กับพลเมืองของแคนาดานะฮะที่ อยู่ที่500เหรียญต่อสัปดาห์นะฮะ500เหรียญแคนาดานะฮะต่อสัปดาห์หรือว่า 2,000 เหรียญแคนาดาต่อเดือนนั่นเองนะครับระยะเวลานานสูงสุดถึง3เดือนนะครับแต่ณวันนี้นะฮะณที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะฮะก็คือทางรัฐบาลแคนาดา รัฐบาลนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดเนี่ยฮะเขาก็ออกมาประกาศแล้วว่าอาจจะต่อระยะเวลาไปอยู่ที่6เดือนหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ของโควิด 2019 นะครับ ทีนี้เงื่อนไขข้อแรกนะฮะคุณจะต้องทำงานประจำหรือทำงานพาร์ทไทม์นะฮะที่มีรายได้ในปีที่แล้วหรือว่าปี 2019 นะครับไม่น้อยกว่า 5,000 เหรียญแคนาดานะฮะก็จริงๆถ้าใครที่ทำงานประจำแล้วได้รับรายได้ขั้นต่ำเนี่ยก็คือรายได้เยอะได้เยอะกว่า 5,000 เหรียญอยู่แล้วแหละนะฮะ แล้วก็คนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็จะไม่ได้เงินเยียวยาตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยพอเราได้เข้าข่ายแล้วเนี่ยเราก็สถานประกอบการเขาก็จะออกใบ เขาเรียกว่าใบประวัติการจ้างงานนะครับให้เรานะฮะโดยที่ประวัติการจ้างงานเนี่ยนายจ้างหรือว่าหน่วยงานเนี่ยเขาก็จะส่งใบตัวนี้เนี่ยไปทางออนไลน์นะครับ คือรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะรู้เลยแหละว่าเราทำงานอะไรได้รายได้เท่าไหร่เพียงแค่เราไป ยื่นคำขอทางอินเทอร์เน็ตหรือว่ายื่นคำขอทางโทรศัพท์ก็ได้นะฮะเขาก็จะมีระบบตรวจสอบอะไรของเขานะฮะเขาก็จะอนุมัติเนาะ แล้วก็ เงื่อนไขข้อที่ 3นะฮะก็คือคุณต้องไม่ได้รับเงินเยียวยาจากหน่วยงานอื่นๆไอ้เงื่อนไขข้อนี้แหละฮะที่ทำให้ผมเนี่ยเจ็บใจมากๆและทำให้ผมเนี่ยผิดหวังอย่างแรงนะครับเพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกในท้ายคลิปนะครับ ต้องไม่ได้รับเงินเยียวยาหรือว่าต้องไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากหน่วยงานอื่นๆเช่น ประกันสังคมหน่วยงานแรกนะฮะที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือคุณจะไม่ได้2อย่างรวมกันนะฮะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะแล้วก็เงินช่วยเหลือคนจนนะฮะเพราะว่าพลเมืองที่นี่เนี่ยถ้าคุณไม่ได้ทำงานประจำหรือว่าคุณไม่ได้มีงานประจำแล้วคุณเป็นบุคคลยากจนเนี่ยเขาก็ทางรัฐบาลเขาก็จะมีเงินช่วยเหลือให้ด้วยเนาะ นะฮะแล้วก็เงิน เกษียณอายุหรือว่าเงินคนแก่นั่นเองนะฮะนี่ตัวนี้เขาก็จะไม่ให้นะครับ ผมจะบอกว่า <laughs> ทำไมผมถึงเสียใจที่แบบพลาดโอกาสตรงจุดนี้มากๆเลยนะครับคืออย่างนี้ครับผมยื่นเรื่อง ขอเงินประกันสังคมก่อนที่ทางรัฐบาลจะประกาศช่วยเหลือเงินเยียวยา5 วัน 5 วันเท่านั้นนะครับ น่าเสียดายมากๆเลยครับเพราะว่าผมเนี่ยก็จะตกอยู่ในส่วนของเงินประกันสังคมแล้วก็ผมก็จะหมดสิทธิ์ได้รับเงินในเยียวยา500เหรียญซึ่งเป็นแบบน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ แล้ว <coughs> ทีนี้ก็มีพี่คนไทยอยู่ที่นี่นะครับเขาก็ได้เงินเยียวยา 5,000 โทษทีฮะ500เหรียญเพราะว่าเขายื่นหลังจากที่ทางรัฐบาลประกาศนะครับและเขาก็ไม่ได้ยื่นประกันสังคมนะฮะซึ่ง น่าเสียดายมากๆนะฮะต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะทำไมผมถึงเสียใจรู้ไหมฮะ เพราะว่าผมได้รับเงินประกันสังคมเนี่ยน้อยกว่าเงินเยียวยา เยอะอยู่พอสมควรนะครับ น่าเสียดายไหมครับ น่าเสียดายมาก น่าเสียดายมากๆครับ ก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะ เรื่องมันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปเราก็รับเงิน ประกันสังคมต่อไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็รับได้อยู่ในสถานะที่รับได้เสมอนะครับ เท่าที่ผมโทรไปถามนะฮะเขาบอกว่า ถ้าสมมติว่าผมหมดระยะเวลาในการรับเงินประกันสังคมนะครับ ผมก็สามารถที่จะต่อ ผมก็จะสามารถได้รับเงินเยียวยา 500 บาท5ตัวทีฮะ500 เหรียญแคนาดาเนี่ยโดยอัตโนมัติโดยที่ผมไม่ต้องมายื่นคำขอนะ แต่ว่าก็ต้องดูว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยเขาจะ ต่อไปถึงไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สถานการณ์ก็อาจจะดีขึ้นบ้างเล็กน้อย แต่ว่าสำหรับทางแคนาดาเองทางสถานการณ์ทางแคนาดาเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบว่าถือว่า ก็ยังไม่ได้ถือว่า เหมือนที่ไทยนะฮะก็ยังไม่ได้หยุดประกาศภาวะฉุกเฉินแต่อย่างใดนะครับ ก็ยัง เขาก็ยังต่อประกาศสภาวะฉุกเฉินต่อเนื่องอยู่นะครับ คลิปหน้าผมจะมาเฉลยว่าทำไม รัฐบาลแคนาดาถึงสามารถจ่ายเงินเยียวยาได้ขนาดนี้นะครับ คลิกที่ข้างบนนะครับเพื่อดูคำเฉลยนะครับว่าทำไมรัฐบาลแคนาดาถึงสามารถจ่ายเงินแคนาดาได้ขนาดนี้นะครับ หรือว่าคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใน description ก็ได้เหมือนกันนะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับ ขอ ฝากทุกท่านนะครับ กดติดตามแฟนเพจวิถีคนไกลบ้านด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งที่ช่องวิถีคนไกลบ้านนะครับ พูดคุยแบ่งปัน เรื่องราวน่าประทับใจตามประสาคนไกลบ้าน แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจมาพูดคุยให้คุณฟังนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ